โอเคนะครับ ก่อนจะดูคลิปนี้นะ เดี๋ยวเราไปเติมเพชรให้ผู้โชคดีก่อนเลยนะครับผมกดเข้ามาที่ FreeFire นะ ยู ไอ ดี ผู้เล่นนะครับ แล้วก็กดวางไป เข้าสู่ระบบครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ก็คือ Mean X นะครับผม น่าจะชื่อนี้นะ แล้วก็เติมเข้าบัตรกาลิน่านะครับ ยี่สิบ บาทจำนวนหนึ่งใบนะ ตอนนี้เราก็ได้รหัสบัตรมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กดวางไป แล้วกดยืนยันนะครับผม โอเค เราก็ทำการเติมเพชรสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ใครอยากได้เพชรนะครับ ก็ทำตามกติกานะ กติกาง่ายๆครับ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ และคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ของท่านตามด้วย แฮชแท็ก นุนินะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการสุ่มแจกผู้โชคดีเลยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม แล้วไปดูคลิปกันเลย สามวันคลายร้อนพร้อมถอดเสื้อ เติมปั๊บรับรอยสัก สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาคม ถึงวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ สำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็ง่ายๆครับ เติมครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเท่านั้นนะ รับรอยสักสุดเท่ไปเลยนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะ วันนี้เป็นวันที่ แปด นะครับ ที่ทำคลิปนะ โอเคครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel นุนินะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวกิจกรรมนะ สองกิจกรรมนะครับผม เป็นกิจกรรมแรกก็คือ แปด ทีการันตีนะ ก็กดเข้ามาที่หน้า Lucky Royale นะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะ ก็เปิดเพื่อรับชุดสตาฟเป๊ปแท็บนะครับผม เป็นชุดผู้ชายนะ มีแมสด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเลือกของสองสิ่งที่เราไม่ต้องการออกนะ มาเรากดเลือกของสองสิ่งเลยนะครับผม เอาออกไปแล้วก็กดยืนยันครับ กดตกลงครับผม ตอนนี้เอาออกไปสองชิ้นแล้วนะ เรามีอยู่ ห้าร้อยห้าสิบสาม เพชรนะครับ เราหมุนครั้งแรกเลยนะ เดี๋ยวเราจะหมุนสัก ห้าร้อย เพชรนะฮะ สำหรับกิจกรรมนี้จัดมาครับผม ได้ไหม เลยไหม เลยไหม โอ้โห เรียบร้อยครับผม เป็นกล้อง ชิ้นส่วนความทรงจำนะ ก็เปิดไปเลยครับผม โอ้โห เยอะเกิน ครั้งที่สอง ยี่สิบเก้า เพชรครับ จัดมาฮะ โอ้ย เรียบร้อย ได้มาเป็น น่าจะได้เป็น skin มีดนะครับผม ก็กดตกลงครับผม เป็น น่าจะมีดบินหรือเปล่าเนี่ย สำหรับ skin นี้นะ กดตกลงครับผม สี่สิบเก้า เพชรครับ จัดมาฮะ ออกไหม โอ้โห ได้เป็นปีกครับผม ของทองอีกแล้ว กระเป๋า เดสโนฟอร์ นะครับผม กดตกลงฮะ ตอนนี้เราเหลือ สี่ร้อยหกสิบหก เพชรนะครับผม หมุนมาจัดไป ขอของดีครับผม โอ้โห เรียบร้อย หัวไดมอนด์รอยอน ครั้งสุดท้ายครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชร จัดมา โอ้โห ได้เสื้อเฉย ได้เป็นเสื้อเชิ้ตนะครับผม กดตกลงครับผม โอเค เราก็หมุนแค่นี้นะ เพราะว่ามันจะเกิน ห้าร้อย เพชรนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ เหลือเวลาอีก ห้า วันนะ เพื่อนๆคนไหนอยากเข้ามาทำกิจกรรมนะครับ ก็เข้ามาร่วมสนุกกันได้นะ อาจจะเป็นผู้โชคดีนะครับ ได้ของทองสองชิ้นเหมือนผมเลยนะ แต่ว่ามันก็ไม่คุ้มนะ ถ้าได้ชุดนี้บอกได้คำเดียวว่าเท่จัดอะ แล้วมาดูอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ อยู่ในหน้าร้านค้านะ เป็นกิจกรรมนี่เลยครับผม กล่องรวมทรงผมสุดหลุดโลกนะ กล่องละ ยี่สิบห้า เพชรนะครับสำหรับกล่องนี้สำหรับกล่องนี้นะก็สามารถแลกเปลี่ยนโทเค็นได้นะครับ ก็มีทรงผมตามนี้เลยนะครับผมมี White Cat มีสกายเมกนะครับผมแล้วก็แมกกาเกอร์นะ แล้วก็เป็นโทเค็นนะครับ โทเค็นก็สามารถนี่แลกได้เลยเป็นกล่องสองกล่องนะ แล้วก็เป็นชุดนะครับผมเป็นน่าจะเป็นชิ้นส่วนความทรงจำนะครับ แล้วก็กระเป๋านี่มีหมดแล้วนะ กระเป๋ากับบอร์ดนะครับผมโอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลานะเราจะซื้อสักสิบกล่องดูแล้วกันนะ นี่ครับผมสองร้อยห้าสิบเพชรจัดมา แล้วก็เปิดกันเลยครับผม โอ้โห ได้โทเค็นมาครับ เรียบร้อย ได้แต่โทเค็นนะ ไม่ได้ทรงผมหรืออะไรสักอย่างเลยนะครับผม มีอยู่ สามสิบสี่ โทเค็นนะตอนนี้สำหรับใครที่อยากได้ทรงผมนะ หรือว่าอยากลุ้นนะครับ ก็ลองมาสุ่มกันได้นะ แต่ทรงผมนี้สวยเหลือเกินนะครับ แต่เราก็สุ่มแค่สิบกล่องก็พอนะ เราจะได้มีเพชรไว้ทำกิจกรรมอื่นกันนะครับผม โอเคครับ ก็ได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ช่องน้อยๆจะได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผม จะได้มีกำลังใจทำคลิปนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย